สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ ดันด้นนะครับมาอีกเช่นเคยนะครับผมมาพบบ้าน เซียนใหญ่นะครับยังไงท่านเลี้ยงทั้งนกทั้งไก่นะครับตอนนี้อาจารย์แหลมเอ้ามาด้วยนะครับผมนึกว่ามาสวัสดีครับ จะมาซื้อไก่แล้ววันนี้
ว่ามันสิมาเรียนรู้
เรื่องไก่เหรอ
เลี้ยงไก่บัดนี้
<laughs> เปลี่ยนสายนะครับผม
เปลี่ยนสายแล้ว
เห็นศึกษาแล้วครับนี่ครับลูกไก่นะครับผม
ลูกไก่
เขาเรียกว่าลูกไก่ในกำมือเนาะอาจารย์แหลม
ลูกไก่ในกำมือเป็น
<laughs> เอาวันนี้เรามาเจอยังไงเนี่ยวันนี้ บ้านไหนเนี่ยบ้านอะไรเนี่ยอาจารย์แหลมบ้าน
บ้าน อย่างวะ
เรียกว่าบ้านอะไรเมื่อกี้นี่
บ้านอะไรก็คือพ่อ
บ้านโศกอะไรนะ
บ้านโศกแคน
บ้านโศกแคนนะครับถามอาจารย์แหลมก็ไม่รู้เดี๋ยวถามเจ้าตัวดีกว่า
เอากระซุมมาด้วยกันเนาะ
เอามาด้วยกันเนาะผมดูนึกว่าอาจารย์แหลมมานอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ใช่เนาะ
บ่
แสดงว่าเพิ่งมานะมาด้วยกันนี่แหละนะครับผมเอายังไงเดี๋ยว เนี่ยนะครับคุณพ่อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปสอบถามดูว่าอะไรยังไงนะครับ นี่แหละครับผมเจ้าของนกพ่อครับผมสวัสดีครับพ่อโอ้โห พ่อชื่ออะไรพ่อ
พ่อจันดี
พ่อจันดีอันนี้บ้านอะไรพ่อเมื่อกี้ถามอาจารย์แหลมไม่รู้เรื่องเลยบ้านอะไรพ่อ
บ้านโศกแคน
บ้านโศกแคน
โศกแคน
อำเภอ
โนนสัง
โนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับอันนี้ นะครับมาพอดีเมื่อกี้เห็นกรงนกนะครับอยู่พอดีเลยก็เลย น่าจะมี เซียน ครับเอาพ่อถามก่อนเล่นนกกี่ปีแล้วพ่อนี่
ก็เล่นมา แต่โดนตั้งแต่30-40 ปีแล้วเนี่ย
โอ้30-40 ปี
แม่น
เซียนรุ่นเก่ากว่านี้ได้บอกสูตรอะไรไว้ไหมพ่อตั้งแต่สมัยพ่อเป็นวัยรุ่นเหมือนผมนี่ ไปเล่นกับเซียนรุ่นเก่าๆนี่ ท่านล้มหายตายจากไปแล้วนะเนาะพ่อเนาะท่านได้บอกสูตรอะไรไว้ไหม
ก็ไม่แต่ธรรมดาธรรมดาคุยกันก็ได้ไม่ว่าที่เด็ดจังสันสินะ
โอ้ไม่ได้บอกว่าดูลายนั้นลายนี่เหรอพ่อ
บอกดูเรื่องลายเรื่องบอกขนแหลวขนหยังสิครับ
โอ้นี่แหละนี่แหละสำคัญเลย
ขนแหลว
เอาเลยขนเหยี่ยวเอาขนที่หมานคือขนประเภทนี้คือถ้ามีคือมันจะชอบตายเหยี่ยวตายแหลวนะพ่อเนาะใช่ไหม มันจะเป็นยังไงพ่อ
มันจะเป็นขนน้อยๆน้ำข้อน้ำหยังมันเนี่ยหลายๆนะ เป็นฝอยๆน้อยๆน้ำข้อมัน
เป็นขนฝอยเล็กๆมันจะเป็นแฉกเป็นแฉกใช่ไหมพ่อ
ๆฝอยๆเล็ก
จริงๆหน้าอกนกเนี่ยมันจะเรียบเนาะ
แม่น
ใช่ไหมทีนี้มันจะเป็นเส้นนูนขึ้นมาหรือว่าเป็นแฉกเป็นแฉกยังไงพ่อ
มันจะเป็นเส้นน้อยๆออกมา เส้นน้อยๆบ่แม่นเป็นเส้นขนได้ นี่เป็นฝอยๆออกมาน้ำข้อน้ำ เอิกมันมวยละเป็น
มันเป็นจริงไหมพ่อทีนี้พอมีปุ๊บนี่มันเป็นจริงไหมที่เซียนรุ่นเก่าเขาบอกมาเนี่ย มันหมานแล้วจริงไหม
ว่าหมานแล้วเด้
ครับแล้วเข้าดีไหมเหยี่ยวเข้าดีไหม
มันก็เข้าอยู่
เออ
มันเอาแน่นอนว่าลูกโตบ่มีก็เข้าคือกัน
เออก็นั่นแหละผมก็เลยอยากจะถามต่อไปว่าตัวไม่มีมันก็
แต่นกตัวนึงของพ่อตัวมันหมานนั่น
เอาทีนี้นกหมานว่าไง
มันสิมี คันว่า แม่งหยังกับบ่รู้มันสิเป็นคือจากกันกับสลับมันเลยแม่งตัวนั้นน่ะ สีของมันน่ะมันสิเลียนส้นอยู่ตัวมันเลย
โอ้เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วมัน
คือหมักเห็บคือหยังมัน
ครับครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่าเห็บนกเห็บนกครับ
ซ้ำเรียบก้อยเขาสิเด้
ครับตัวใหญ่เร็วด้วยใช่ไหมพ่อ
เป็นแปรๆแล้ว
ครับ
เป็น
วิ่งเร็ว
เป็นไล่คือกันกับสลับมันเลย
ครับ
ส่วนเข้าไปเขาบ่เห็นดอก
ครับ แล้วทีนี้ยังไงมันมีแล้วมันยังไง
ว่าปรากฏว่าหมานนกตัวนั้นน่ะ เก่ง มันก็เก่งมาตลอดละหังบ่เคย หัง อยู่ต่อมาโดนๆยังเห็นแม่งอันนั้นอยู่หลังมันนะ
โอ้
มันสิไต่อยู่หั่นไต่อยู่หั่นเอาว่ามันขนมันโลนออกเบิ่งมันไต่ไปบัดนี้
ครับ
ว่าจะไปปัดออกมันแล่นส้นเข้าไปในสลับ
เร็วครับจับไม่ทันแล้วครับจับไม่ทัน
โอ้ แปลกด้วยว่าหั่น
มันมีทุกตัวไหมพ่อ ตามที่พ่อเลี้ยงมา
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
มีตัวเดียวนี่ตัวมันหมานนี่
ตัวบ่เคยเห็นอาจสิมีอยู่ก็ได้หังบ่เห็นนะ
ครับ
แต่ตัวนี้ก็อยู่นำกันตั้งโดนนี่ยังเห็น
เออ
บ่แม่นเห็นโลดเด้
มันเคยมีหลายหลายค่ายอยู่พ่อที่บอกว่ามีพวกเห็บนกเงี้ยนกตัวนั้นมันจะหมานนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับที่พ่อมีความเชื่อว่ามีเห็บนกนี่มันจะหมาน
หมด30 ปีแล้วนกตัวนั้นพ่อขายไป2,500โอ้ยได้ขายดีว่าซั่นเนาะ
ครับจับเฉลยได้ดีไหมพ่อสูงสุดมันได้กี่ตัว
ได้ดี
วันหนึ่งได้กี่ตัวต่อได้ สูงสุดของนกตัวนั้น
สองตัวสามตัว
โอ้สองสามตัว
เฮาก็บ่ได้ค่อยได้ไปหมดมื้อได้ไปต้อนนกก็ไปยามเช้ายามแลงมันบ่
ครับ
อากาศยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเฮาไปต่อ
ครับ
ได้ ตัวสองตัวเทียบบ่ได้ก็มีคือกันนั่นล่ะ
ครับก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วถ้าแถวอีสานเรานี่
บ่ค่อยพลาดดอก
แล้วตัวนั้นเป็นเสียงอะไรว่านกต่อพ่อตัวนั้นเสียง
เสียงกลาง
กลางนวลหรือกลางหองหรือยังไง ตัวนั้น
กลางกลางพอดี
กลาง เป็นเสียงกลางเลยครับ
บ่แม่นกลางแก่บ่ก็บ่แม่นกลางมหาอ่อนนะกลางพอดีพอดี
อ๋อครับครับ
มันสิเหียกม่วน
ครับ
มีอยู่ขัดหนึ่งมีหนุนเหียกหนุนคู่ มีขัดอยู่คำหนึ่งอยู่
ไม่เยอะไม่เยอะคารมไม่เยอะ
เออเจ้าพุทโธเจ้าโฮโกเจ้าโฮโก
ครับ
เจ้าพุทโธเรียกย้อนลงไป
โอ้แค่แต่ว่าคำเดียวทำบ่อยใช่ไหมพ่อ
แม่น
โอ้แสดงว่าเป็นนกมีคารม มีคู่อ่างด้วยไหมพ่อ มีอ่างไหม
อ่างสามความ
โอ้อ่างสามกี่กุก
กุกเดียว
โอ้โห สุดยอดเลยนกตัวนี้
ตีนมันสิงอๆนี่นิ้วหนึง
ฮะ
นิ้วกลางของตีนมันสิงอๆจังซี่ งอของ
นิ้วงอ
แม่นนิ้วกลางบ่ได้ขาดออกได้งอ
ไม่คือมันไม่ได้พิการใช่ไหมครับ
ก็พิการตีนงอแล้วมัน
โอ้พิการอยู่
เออพิการ
แต่ว่ามันจะงออย่างนี้
งอมัน
เหมือนเอ็นเราขาดเลยเนาะมันจะแข็งอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
แม่น มันสิกำไว้จั่งซั้นตลอด
อืม
นิ้วเดียว
มันเกิดจากอะไรเกิดจาก
นิ้วเดียว
มาจากป่าหรือว่ามันมาเป็นอยู่กับพ่อ
มันเป็นมาจากป่าเลย
โอ้เป็นมาจากป่า
มันสิเป็นตั้งแต่มื้อเกิดเป็นนกน้อยผมก็ได้มันออกไป
ครับ อืมครับ
มันได้ เป็นสั้นเลย
พ่อเชื่อไหมว่านกที่เป็นนกพิการเนี่ยมันมีความหมานนี่ นกพิการหมานไหมพ่อ
มันก็จังว่าตัวมันมันล่ะพ่อว่านี่
อ๋อตัวเนี้ยใช่ไหมครับ
ตัวมีเห็บมีเห็บอยู่หลังพร้อม
อ๋อมีเห็บ
มีเห็บ
นกด้วย
มีเห็บอยู่หลังด้วย
ประมาณกี่ตัวตัวเดียวนะพ่อเนาะ
เห็บ
หรือจะมีเยอะกว่านั้น <laughs> ไม่แน่เนาะ
ก็บ่แน่คือกัน
คือเห็บนกนี่มันจะมีอยู่ผมว่าทุกตัวนั่นแหละบางทีนกที่ติดพะเนียดนะ
เคยเห็นบ่ลูก
ไอ้ยังไงนะพ่อ
เคยเห็นบ่เห็บมัน
ผมเห็นบ่อยมาก
เด้
ครับเห็นบ่อยเวลานกติดพะเนียดนะพ่อบางทีตาข่ายพะเนียด มันไป ติดกับตัวนกใช่ไหมพอเราจะปลดเนี่ยปลดนกออกจากตาข่ายนี่ ตาข่ายไปโดนตัวเห็บ มันก็ไต่ออกมาให้เห็นบางทีผมก็จับได้เหมือนกัน
ไตมันไม่ขนบ่ ไม่ขนเป็นคือสลับนกนี่แหมอยู่โตมัน
มันจะเป็นปีกเลยพ่อบินได้เลยนะนกพวกไอเห็บพวกเนี้ยมันบินได้ถ้าจับออกมาแล้วปุ๊บมันบินเลยแต่ไม่อยากให้มันออกมาหรอกเพราะว่าบินแล้วมันจะเข้านกต่อ ครับบางทีนะครับ
มันบ่ มันสิเป็นแม่ของมันจังไดพ่อว่า
ครับ
มันเห็บเป็นกับนก
เป็นสีเดียวกันกับสนับปีกนั่นแหละ
แม่น
ครับ
ม่วนๆมาหน่อยๆ
ครับ
แดนวิทย์เข้าไป
เร็วเร็วเร็วมากจับไม่ทันหรอกครับ
แม่น
มีทางเดียวคือต้องถอนขนดูทั้งหมด
ว่ามันจะขวางตาฝาดมันยัง นี่มันเห็นเองนี่ไหม
ครับพ่อก็เลยเชื่อเรื่อง ว่ามีเห็บนี่มีความหมาน
แม่น มันบ่คือมาเห็ดกัดหมากัดหยังเขาได้มันเป็น
ครับ
บ่เห็นหัวตัวเห็นแต่
ครับมันตัวแบนมากครับเพราะมันเล็กๆแบนๆอะไรมันแบนมาก
ว่าปีกมันแล่ นเข้าไป
นะไม่รู้ว่ามันอยู่ยังไงไส้ตับไตไส้พุงมันยังไงมันแบนเล็กมาก นะครับเห็บนก ตอนนี้เหลือกี่ตัวพ่อนกเห็นได้ยินขันอยู่นี่
มีสองตัวเท่านี้ล่ะลูก ตัวนั้นก็นกไม้เขาก็แอบเท่านึง
ครับ อ๋อสูตรนี้ก็คือที่พ่อ ที่รู้จักกับเซียนรุ่นเก่าท่านก็ไม่ได้บอกอะไรมาใช่ไหมพ่อ
บ่
แล้วตั้งแต่พ่อเลี้ยงมานี่ประสบการณ์ส่วนตัวมีไหมประสบการณ์ที่อยากจะเล่าให้ฟังแต่ว่าไปโดนอย่างนั้นอย่างนี้หรือมีสูตรอย่างนั้นอย่างนี้พ่อทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันได้ผลอย่างนี้มีไหมครับ
ยังเห่าอยู่ติ
มีไหม ที่พ่อเคย ทำเองนี่แหละพูดง่ายๆนะเลี้ยงไก่มันก็ต้องมีสูตรใช่ไหมพ่อนี่เลี้ยงไก่ เห็นเมื่อกี้นี่พ่อบอกว่าไม่เอาน้ำประปาให้นก
แม่นบ่ให้จักเทื่อ
ต้องเป็นน้ำอะไรพ่อ
เป็นน้ำฝนน้ำพวกเฮากินนี่ล่ะ
โอ้น้ำดื่มเรานี่
น้ำดื่มเฮานี่
หรือน้ำฝนหรือว่าน้ำตาม
น้ำฝน
หนองคลองบึง
แม่นน้ำฝนอยู่โอ่งแดง
ครับ
น้ำโอ่งน้ำหยังเฮา
อ๋อน้ำประปาไม่ให้เลยเพราะว่ามันมี
บ่ มีพวกสารคลอรีนอิหยังอยู่นั่นนะ
อ๋อมีคลอรีน
มันก็ แม่น
ครับไก่ก็ไม่ให้กินเลย
บ่ให้กิน
อ๋อก็ใช้สูตรเดียวกันกับไก่ว่าไก่ไม่ให้กิน น้ำประปาก็นกก็เหมือนกัน
บ่ต้องให้มันกิน
อ๋อ ครับเนาะมันอาจจะสะสมนะเพราะมันอาจจะไม่อันตรายหรอกแต่ว่ามันอาจจะสะสมไปเรื่อยๆเนาะอาจจะทำให้มีผลตามหลังมานั่นแหละเนาะอันนี้มันคือสารคลอรีนนะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าได้อีกหนึ่งสูตรนะครับก็ถือว่าเป็นข้อคิดอยู่แต่ว่าบางทีน้ำประปาอยู่แถวแถวทางกรุงเทพบางที่ดื่มได้นะพ่อเนาะ
แม่น
บางที่ดื่มได้แต่ว่าบ้านเรามันดื่มไม่ได้หรอก
ดื่มได้ก็ขิวแห้ง
เออ
แต่กินแห้งก็บ้านเฮา
ครับครับครับ
แม่นบ่กิน
ตอนนี้ตอนนกนี่พ่อสายปีนหรือยังไงอยู่ครับพ่อปีนหรือใช้
ใส่ขวาตัวซุมื้อนี่
โอ้ใช้ไอ้ไม้เศร้าแล้ว
แม่นใส่ขอนย่ำยกขึ้นไป
อ๋อแต่ก่อนปีน
แต่ก่อนพัวขึ้นต้นไม้แข็ง
โอ้ครับผมทุกคนแหละเนาะ
แม่น
ครับปีนแต่ก่อนคือแบบบ้านเรานี่คือถ้าเป็นเซียนรุ่นเก่าๆนี่ส่วนมากจะปีนหมดนั่นแหละครับไม่รู้จักหรอกไม้เศร้าเนาะเนาะ
แม่น
ถ้ามีก็เป็นไม้ไผ่ท่อนเดียวใช่ไหมพ่อไม้ไผ่ลำเดียวเลย
แม่น ยาวๆจังงี้
แล้วก็เอาขึ้นเลย
วันนี้มันมีไม้ถอดไปขั้นเบ็ดเขาเอิ้นเขามาดัดแปลงเป็น
อ๋อ เหมือนอ๋อหมายถึงว่าใช้แบบใหม่เลยรุ่นใหม่เลยตอนนี้เป็นเศร้าแบบใหม่เลยเป็นแบบนี่เลยโอ้นะครับไม่เมื่อกี้เห็นพะเนียดอยู่นะครับ
นี่เป็นเนี่ยบางเสียวไม้มาให้เบิ่ง
เห็นทำพะเนียด ไม้อะไรพ่อ
ไม้อันต่อมันนี่ละ
โอ้ไม้ต่อนะครับในอาจารย์แหลมพะเนียดเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆอยู่นะครับเห็นว่าท่านกำลังทำพะเนียดอยู่นะครับตรงนี้โอ้นี่แหละครับโอ้โหลายนะครับลายหลังจระเข้นะครับ <laughs> อาจารย์แหลมเหมือนหลังจระเข้เนาะอาจารย์แหลมดูนี่นะนี่นะครับน่าจะเป็นไม้มงคลนะครับไม้มงคลนะครับดูโครงของกรงพะเนียดแล้วไม่น่าจะกว้างครับพี่น้องครับโอ้เล็กมากเลยนะครับไม่น่าจะกว้างมากนะครับนี่นะครับบางทีเนี่ยบางทีเซียนรุ่นเก่าก็ท่านก็ไม่ได้ศึกษามาเหมือนกันจริงๆคุณพ่อนี่ถ้าเกิดถามเหมือนผมนี่น่าจะได้ความรู้จากเซียนรุ่นเก่าที่ท่านล้มหายตายจากไปแล้วแต่ว่าก็คุยกันสนุกสนานไม่ได้
เอาพ่อไว้ใส่เขาบ่เห็น
กะว่าจะทำความรู้นะครับเนาะเอาพ่อไม่เป็นไรหรอกพ่อไอ้ใช่ตรงนั้นหรือเปล่านั่นผมเห็นแวบๆอยู่นั่นใช่ไหมพ่อเออนะเจ้าของบ้านไม่เห็นแต่ว่าเจ้าไอ้แขกนะครับแขกเห็นแล้วนะครับพะเนียดอันไหนพ่อใช้อยู่ตอนนี้
ดำๆว่าแม่น เดี๋ยวใส่ตัวพี่
อันนี้ยังไงพ่อนี่ทำเองหรือเปล่าแม่พะเนียดทำเองหรือเปล่าครับนี่
อันท่านผอ.ตัวห้ำ
อ๋อเป็นที่อื่นนะครับ
ผอ.พ่อคนฝีมือดี
อันนี้แหละพ่อ
อันนี้ทับเองแล้วเนี่ย
อันนี้ทำเอง
อันบ่งามเนี่ย
โอ้อ๋อกรงพะเนียดก็ไม่ใหญ่นะพ่อเนาะ
แม่น
อ๋อไม่ใหญ่แต่ว่ากว้างออกข้าง
เวลามันจับมันจะโอ้หางมันพี่
ครับ หางมันต้องคือมันต้องไม่ชนหางนกนะครับพี่น้องครับถ้าเล็กเกินไปถ้าชนหางนกแล้วนกมันจะยืนไม่ค่อยถนัด
แม่น
นะครับมันต้อง ตรงข้างหน้านี่ ยืนไม่ได้หรอกครับมันต้องหันออกตามนี่แล้วนะพ่อเนาะตามคอนอยู่แล้วนะครับ
ธรรมดามันก็ต้องจับไปทางนั้น
ครับจับทางนี้แล้วหางก็ต้องมาอย่างนี้ครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ ทำให้เล็กก็จริงแต่ว่าด้านข้างกว้าง นะครับ อันนี้ทำเองเลยนะพ่อแม่พ่อเนี่ยนี่ทำเอง
แม่นทำเองล่ะ
ลายอะไรพ่อนี่ลาย
ไล่ คิดออกแค่ซื่อๆเลยลูกจะไล่หยังล่ะ
อ๋อทำเอง ครับผมไม่รู้แต่ว่าโอ้แต่ว่าก็สวยนะพ่อเนาะ
เออ
สวยเหมือนกันนะครับอันนี้ทำเอง
นั่นยังท่านผอ.เพิ่นเฮ็ด
ครับอันนี้ดูแล้วเหมือนรังจระเข้เดี๋ยวผมว่า
เราเลย ก็เลย
เนาะ
ฝาก
ครับ
พอแล้วมาเฮ็ดสารต่อ
เนาะอันนี้คือทำเองเนาะ อ๋อเป็นแบบสลักนะพ่อเนาะสลักแล้วก็เอาเข้าไปอย่างนี้
แม่น
อู้ อันนี้ปลายเกี่ยวใช่ไหมพ่อนี่
สั่งให้เขาตีให้แล้ว
อ๋อตีขึ้นนะครับโอ้อันนี้อันตรายอยู่นะครับพี่น้องครับนี่
ตี อันตราย
อันตรายอยู่เผื่อเศร้ามันลูดมานะครับ
โอ้มันจะเอามือเขาเจ้
มันจะทิ่มแขนทิ่ม ตัดนิ้วเราเนี่ยแหละอันตรายโอ้อย่างนี้แล้วอ๋อด้านข้าง อย่างนี้เลย นะครับนี่จบข่าว
ยกขึ้นไป
โอ้มันจะ เอียงลงนิดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ก็ช่างมันเวลาไปข้างงาไม้มันสิตรงของมันเอง
อ๋อครับครับครับเวลาไปใส่กิ่งพาดกับกิ่งไม้
แม่น
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปีนดิเซียนรุ่นเก่าเขาแนะนำอย่างนี้นะ ตามที่ผมเคยเป็นสายปีนมาก่อนเนี่ยนะครับเวลาใส่พะเนียดเขาให้พะเนียดหน้าชานเนี่ยนะครับ ต่ำลงอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ต่ำกันนี่นะครับต่ำประมาณนี้นะครับนะ ตามที่ผมเรียนมากับอาจารย์รุ่นเก่าอย่างนี้เขาไม่นิยมครับเวลาปีนต้นสมัยก่อนเขาจะไม่ทำแบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับสายปีนนะ เขาจะไม่แบบว่าชานพะเนียดจะไม่เงยขึ้นสูงกว่านกนะครับจะให้ชานพะเนียดนั้น นะครับต่ำลงมาประมาณนี้นะครับขอให้ต่ำกว่านะครับ นี่แหละนะครับ ก็อาจจะเนื่องด้วยทั้ง กันพลาดด้วยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าถ้าต่ำอย่างนี้ต่ำนกมันจะไม่เหยียบอยู่แล้วใช่ไหมพ่อมันจะเข้ามาเหยียบลึกนะครับ
แม่น
กันตีพลาด นะครับถ้าอย่างเงี้ยพลาดแน่นอนเพราะว่านกมันจะเหยียบที่สูงนะเวลาเราเอาขึ้นอีกก็คอนก็จะสูงขึ้นอีกนะครับเวลานกเหยียบก็จะนี่แหละครับเหยียบ ไปปลายแต่ถ้าเราอย่างเงี้ยนะครับนกมันก็จะเข้ามาประมาณกลางๆเนี่ย นะครับนะหรือบางทีเข้าชิดนกเลยยิ่งดีไม่พลาดอย่างนี้ นะครับอันนี้คือสายปีนนะครับแต่ก่อนจะใส่แบบนี้แหละพางพะเนียดเนี่ย ขึ้นต้นก็จะทำแบบนี้นะครับแต่งคอนวางคอนก็จะให้กิ่งมันต่ำลงนิดนึงแล้วก็วางพะเนียดลงให้มันหน้ามันต่ำลงอ๋อนี่ทำเอง
ทำเองละ
เป็นไม้อะไรพ่อนี่ไม้ประดู่เหรอ
ไม่ยุ่งคือกันลูก
โอ้ โอ้โอ้ใช่ใช่ครับมันเก่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
เก่าอันนี้ก็ไม่ยุ่ง
ครับอายุประมาณเท่าไหร่แล้วพ่อนี่อายุประมาณ
ว่าจะเบิด20ปีได้ติ
ฮะ 20 ปีโอ้โห
แม่น แต่ก่อนนั่นดังเก่าๆอีหลี
ครับ
เขาลอยออกไปไว้สวนเจ้าไผเอานี่เล็กน้อยหยัง
อันนี้ก็ทำเอง
ทำเองหมดแล้วลูกคือมัน
โอ้โห ครับนี่แหละพะเนียดรุ่นเก่า
ตัวนั้นทำเองหมดละ
อันนี้คอนไม้อะไรพ่อทำไมมัน
ไม่ยุค่าธรรมดา
อ๋อรากเหรอครับ
บ่งามันพอเห็นมันเป็นกระตุกกระตีดพอแล้วเอามาไหม
อ๋อ
เป็นยุค่าธรรมดา
เป็นกิ่งยูคาธรรมดาจริงๆกิ่งยูคามันต้องเรียบนะพ่อเนาะ
แมน
แต่อันนี้มันทำไมเป็นแบบนี้มันก็ถือว่าแปลกดี
มันเป็นไม้ เป็นไม้กำแพงเลยบ่ พอมาเปลี่ยนออกไปใส่ได้เลยไหม
หมานไหมพ่อ
ได้ตัวนึงเลยได้เลย
โอ้
ไปใส่เทียเดียว <laughs> เปลี่ยนออกแล้วไปล่องเบิ่งควันผลอย่างนั้นได้เลยไหมลูก
เหยียบเลย
เหยียบเลย
โอ้โหครับไม้ยูคานะถ้าไม่บอกว่าเป็นไม้ยูคาเนี่ยผมไม่เชื่อนะครับนี่เพราะว่าส่วนมากไม้ยูคามันจะเป็นเรียบๆครับพี่น้องครับ
เปี้ยเลย แม่นมนออกลอกเลย
โอ้โห ท่านลองไปทำทดลองดูแล้วกันนะครับเผื่อมันหมานมือพ่อแต่ว่าผมว่ามันจะหาได้ไหมล่ะอย่างนี้มันไม่ค่อยมีนะสิ
มันหายากอยู่เด้
ครับใช่พ่อ
มันเป็นไม้กำแพงจังไดบุตัวนี้ มันมีสองกิ่ง พ่อเอามาบัดนี้เลยเอาฝากพ่ออันนึง
โอ้ครับ คอนไม้ยูคาครับพี่น้องครับ ผมก็ไม่คิดว่าเป็นไม้ยูคาคิดว่าน่าจะเป็นพวก ไม้จิกไม้อะไรอย่างนั้นนะพ่อเนาะคล้ายๆแบบนั้นมากกว่าอ๋อเป็นไม้ยูคานะครับ
แม่น
เบาครับเบาครับแห้งแล้วเนาะพ่อ
เบา มันแห้งคักแล้ว
ครับแห้งแล้วเบา
มันสิแข็งดีได้ไหมยูคา
ครับครับนี่เพราะว่ายูคานี่บางทีเขาก็เอาไปทำเป็นนั่งร้านเนาะพ่อเนาะบางทีเนาะเหนียวอยู่ครับมันเหนียวแต่ว่า
แม่น
ประเด็นมันคือถ้าเป็นแบบที่เป็นแบบเราเห็นทั่วไปคือมันจะลื่นนะครับมันจะเป็นแบบ ไม่สวยอย่างนี้อันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ
มา
โอ้
มันเป็นกระตูกกระติดยังไง
ครับครับแปลกเหมือนกัน นะเพิ่งเคยเห็นนะครับไม้ยูคาแบบนี้ นะครับเนาะ อันนี้โอ้ไม่ได้ยาวนี่พ่อกี่เมตรนี่พ่อจะไม่
4 เมตร
3-4 ท่อนนะครับนี่
4 ท่อน
4 ท่อน4 เมตร
ตัวนี้มันหลุดออกเพราะว่าจะซ่อมท่านจะซ่อมอยู่เนี่ยโบกมันเนี่ย
อ๋อครับ อันนี้สั่งตีพิเศษเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับสั่งตีพิเศษนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับพี่น้องครับเผื่อเศร้ามันรูดตรงเนี้ยนะครับมันจะนี่แหละโดนมือนี่แหละพ่อนี่แหละอันตราย
เวลามันลงมาเลย แม่นแม่น
หลายคนโดนแล้วนะครับนี่บางคนมักง่ายก็คือเอาปลายเกลียวเกี่ยวข้าวเรานี่
มันคมครับ
ครับตัดเอาตรงปลายมัน
มันคมครับเลย
นะครับแล้วเอามาต่อแบบนี้แหละนะครับแล้วมันคมแหลมครับมันก็ นะ โดนไปหลายคนแล้วครับนี่นะก็ต้องระมัดระวัง
นี่มัน
นะครับเอามันหลุดแล้วครับตูดหลุด
นี่หลุดออก แม่นเพราะว่าสิซ่อมว่าท่านซ่อมอยู่เพราะไปสั้นหัน
อ๋อครับครับครับเอาฝาปิดท่อ
เก็บ
PVC ก็ได้พ่อ
อันของเขามันเก็บมาอยู่
ครับลองหาดู ครับ
เพราะว่าเสี่ยวเก่าน่ะใส่มันน่ะ
ครับครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าได้ดูนะครับพะเนียดนะครับที่คุณพ่อทำเองนะครับผม
มันสิอยู่วะ เก่าล่อง
นี่นะครับไม่ใหญ่มากเบามากพี่น้องครับถ้าใส่กับเส้าที่เรา10 เมตรเนี่ยโอ้โห ไม่มีโน้มครับอย่างเงี้ยนะครับ
มันบ่หนักปานใดดอก
แต่ว่าก็จะห่างนิดนึงครับพะเนียดเก่านะครับรุ่นเก่านะ
คันเฮ็ดที่ก็นี่พ่อเห็นมัน
เดี๋ยว ครับ
หัวนกฆ่าเท่นึงไหม ตายเลยเด้
อ๋อถ้าถี่ต้องแบบว่าไม่ให้หัวนกออกได้เลยนะครับ
ที่ก็ต้องที่อีหลี
ครับถี่แบบคือนกแบบออกไม่ได้เลยอะครับพี่น้องครับเนาะอันนี้
เขามันนี่มันจ่อขึ้นเทิงว่าเห็นดันขึ้นไปเอาสองตีนยันนี่
ครับ ครับ ครับ
ข้อค่าย
ใช่ครับมันจะเข้าตรงอย่างนี้แล้วก็มันดันขึ้นครับ
มันแคบเข้ามาข้างบน
ครับมันก็จะ ตายเวลานี้มันหนีเหยี่ยวนะครับเอาอันนี้คือนั่นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูนกพ่อมีกี่ตัวนะพ่อ
ได้สองตัว
มีอยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะขอดูมีนกต่อกับนกฝึกนะพ่อเนาะ
นกฝึกตัว
ครับผมเดี๋ยวไปดูนกไปครับเดี๋ยวไปดูนกของคุณพ่อนะครับ
นกไอ้ตัวแอบมือแรกได้สองตัวเด้อนกตัวนี้
ครับทีนี้มาดูนกต่อตัวหลักนะของคุณพ่อ
แอบเสียแรกออกไปได้สอง
โอ้นกมาจากไหนพ่อนกโซนไหนนี่นกโซนบ้านเราไหม
สุวรรณคูหานี่แหละ
อ๋อนกมาจากสุวรรณนะครับอันนี้ตัวแรกนะครับมาดูเป็นนกหลิวใช่ไหมพ่อผมเห็นได้ยินขันอยู่เมื่อกี้นี่ตันไหมพ่อ
บ่ตันมันโดนยังได้ยินดอกโดนเขาอีนี้เป็นสองสามมือผมยังค่อยได้นี่มัน
แสดงว่าหลิวเยอะอยู่นะครับแต่ว่าไม่
อยู่
ไม่คือนานๆทีนะครับจะมีกุกนะครับเนาะเอาดูฟังเสียงครูนะครับเป็นครูซ้อน
คำสองคำอยู่
เป็นครูซ้อนนะครับ
บ่ท่านได้นกหลายตัวเด้
เป็นนกคูซ้อนครับพี่น้องครับนะนี่ครับคูแล้วไส้ขน <laughs> อันนี้ตัวแรกนะครับ
แม่
นี่แหละนี่แหละเป็นนกคูซ้อนนะครับเป็นนกโคกหรือเป็นนกยังไงพ่อนกตัวนี้คิดว่า
นกโคกละ
นกโคกเนาะ
ได้อยู่โคกอยู่ป่าละ
ครับนะครับเป็นนกคูซ้อนนะครับนกตัวนี้
ย่านบ่
ได้เฉลยประมาณกี่ตัวแล้วพ่อนี่นก
ประมาณบ่ถึง10ตัวหรอก
โอ้ยังไม่ถึง10เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกเลยพ่อ
แม่นบ่ค่อยได้ไป
ครับนี่นะครับตัวแรกนะครับนกต่อนะครับเป็นหลิวห้อยนะครับแต่ว่านานๆนะครับจะมีกุกว่าอย่างนั้นนะพ่อบอกนะครับแต่ผมมานั่งอยู่นี่ก็ไม่ได้ยินกุกนะครับส่วนมากจะเจอแต่หลิวนะครับอันนี้ตัวแรกนะครับเอาต่อไปอีกตัวหนึ่งคืออะไรพ่ออีกตัวหนึ่ง
นกไม้
ตัวหนึ่งเป็นนกฝึกเหรอครับหรือว่ายังไง
ฝึกกับซ้ำท่านฝึกออกไปสวนน้ำสองเสียเอาไปตังมันลึงว่า
อันนี้ต่อได้ที่ไหนพ่อเนี่ยหรือว่า
ตัวนี้ก็ได้มาแต่ทางเดียวกันได้
โอ้มาเอามาด้วยกัน
แมนพ่อใหญ่พอออกมาให้
โอ้ครับ อันนี้นกฝึกนะครับออกเข้าพเนี่ยกี่ครั้งแล้วพ่อเนี่ย
สอง
เข้า2 ครั้งแล้วครับโอ้นกถ่ายขนครับพี่น้องครับ นกถ่ายขนนุนขนปีกร่วงเต็มเลยนะครับ นี่นกมันยังไม่คึกหรอกครับนกอ่ะ นะครับนกก็ยัง ดิ้นอยู่นะครับนี่แล้วก็ถ่ายขนด้วยครับขนร่วง นะครับนี่ขนหลอดก็มีขนหางก็ยังขึ้นอยู่ครับเรื่อยๆอยู่ยังไม่สุดสักเส้นเลย นะครับ นี่เห็นไหมครับขนร่วงอยู่เมื่อกี้นี้ อ๋อก็ต้องรอครับช่วงนี้ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ต้องทำใจนิดนึงช่วงนี้ เข้าพะเนียดขันดีไหมพ่อตอนเข้าไป
เอาผลขันอยู่ตัวละ
ครั้งแรกขันดี
แม่น
ครั้งที่สองเป็นยังไงทีนี้
ครั้งที่สองบ่ขันปั่นเที่ยแรกซ้ำ มันล่มคนได้บ่เศร้า
ครับ ออกนานหรือยังพ่อล่าสุด
ไม่เป็นเดือนแล้ว
อ๋อ ช่วงนี้มันลงเนาะ ครับขนร่วงครับนกมันไม่ค่อยขันนะครับนกมันจะลงแล้ว
ช่วงวังนกป่าเห่าๆนี่เราพ่อออกไปสวน
ครับขันดี
เอาไปห้อยไว้ย่างออกมาเพราะท่านได้นั่งซ้ำ เสียงนำขึ้นระบาด
ครับขันขึ้นเลย
พ่อจน
นะครับ
งงคือกันละไว้ว่านกป่าขันฟังไปฟังมาพันมันของนกเจ้าของตัวนี่ว่า
ครับนกมันถ่ายขนมันก็
ขันเนี่ยตัวละขันโดนอยู่
ครับ
แต่ละโยกนี่เอาโดนเติบ
ครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้ แล้วครับ
ตุ่มเห็ดบ่งามหรอก
ครับ
อาศัยความแข็งแรงมัน
อันนี้คืออะไรพ่อนี่ กันอะไรนี่
กันนกจอกเดี๋ยวมาเลยเห็ดเศร้ากัน
ครับ มันไม่ค่อยมีนะครับทีนี้
กิน
ครับ ข้าวเปลือกกับเม็ดมิลเลตนี่แหละกินดีเนาะพ่อเนาะเข้ากันดีเหลือเกินกันนกกระจอก นะครับหมดเร็วมากนะครับบ้านผมนี่ไม่คุมไม่นั่นไม่ได้เลย นะครับนึกว่าสวนสัตว์อยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> มีทั้งนกกระจอกนกเขาชวานกเขาไฟเต็มเลยมันกินเศษอาหารที่มันร่วงเนาะพ่อเนาะ ครับผม ก็ถือว่าวันนี้นะครับมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมเยียนนะครับ เซียนนกเขาใหญ่นะครับที่ ท่านเลี้ยงมาก็สรุปแล้วสูตรก็ส่วนมากก็ไม่ได้ถามกันเนาะพ่อเนาะ ครับไม่ได้ถามกันถ้าเกิดถามผมว่าน่าจะได้ความรู้เยอะอยู่
ก็ไม่มีสูตรนี่ยังดอกลูก
ตามที่คุยกับเซียนรุ่นเก่าที่ท่านล้มหายตายจากไปไงพ่อก็คุยกันสนุกสนานไปต่อธรรมดานี่ใช่ไหมครับ ครับครับครับก็ถือว่าโอเคครับผมวันนี้ก็ได้สูตรจากคุณพ่อไปก็คือเกี่ยวกับนกที่มีเห็บนะพ่อเชื่อว่ามันมี ความหมาน
มันเห็นกับตาเลย
ครับ ครับมีความหมานแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนกขนเหยี่ยวนะขนที่มันขึ้นมาตรงหน้าอกแล้วมันถือว่ามันหมานเหยี่ยวนะถ้ามีพวกนี้ก็จะคือเช่นว่าขอบอกว่าถ้ามีขนพวกนี้ปุ๊บนี่นกส่วนมากจะตายเพราะเหยี่ยวนั่นเอง เนาะพ่อเนาะ
ตาขาวๆ พ่อก็เคยเลี้ยง
ตาขาว
ก็หมานอยู่ตาเหลืองๆตาออกจากปลาเข็งตายจังซี่นะ
อ๋อครับ
มันก็หมานได้คือกันเด้
ครับ
บ่ถ้าตาแดงปานในบักลำเด้
ครับ
ตาแดงๆคักๆนะจังหมาน
ครับ
บ่แม่นบักตาขาวนี่ก็หมานคือกัน นกสิเก่ง นกสิหมานมันก็ขึ้นอยู่กับคนพร้อมเด้
ยังไงพ่อ
คนเนี่ยเรียนบักลูกฉลาดลูก ตอนเขาไปตัวนี่ล่ะมันก็
อ๋อใครฉลาดกว่ากัน
แม่น
คือคำว่าฉลาดของพ่อคือ ฉลาดในการวางพะเนียดในการใส่ในการอ่านถิ่น
เอามันอยู่จังไดนกมันสิไปหวงอยู่ไสจังซี่นะ
ครับ อ๋อ
นี่
มันต้องบวกคนด้วย
บวกคนด้วยเด้ว่ามันให้นกหมานเอาโลดเด้
ครับ
เขาไปก็ได้
ครับนั่นแหละโอ้โหอันนี้ก็ ถือว่าตรงสูตรนะครับตรงสูตรนกก็ต้องเก่งคนก็ต้อง เก่งด้วยนะครับผม เอาล่ะพี่น้องครับก็ถือว่าได้ความรู้จากท่านนะครับไม่มากก็น้อยแหละนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลนะที่เรานำไปเสริมทัพเพื่อจะได้ ข้อมูลที่สรุปได้ นะครับหรือว่าถึงสรุปไม่ได้ก็เอาไปแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้มันเพิ่มขึ้น นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อจันดีนะครับบ้าน
สุแคน
โศกแคนอำเภอ โนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้ายังไงถ้ามีโอกาสแวะมาทางนี้ก็จะมาเยี่ยมคุณพ่ออีกเช่นเคย
แวะรวด
ครับผมเอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อดึงใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อจันดีไปก่อนครับพ่อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ